ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Adventure สิบสอง แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก ที่นี่เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ที่น่าสนใจหลากหลายรุ่นในสไตล์ที่เข้าถึงง่าย และวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นเล็กรุ่นใหม่ล่าสุดจากซูซูกิที่มาพร้อมความคุ้มค่าประหยัดและเหมาะกับการใช้งานในเมืองอย่างแท้จริงกับ Suzuki Alto รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นรถอีโคคาร์ที่มีความโดดเด่นในด้านความประหยัด ขนาดกระทัดรัดแต่เต็มไปด้วยฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน Suzuki Alto สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบภายนอกใหม่หมดจดโดยยังคงความเรียบง่ายตามแบบฉบับของรถยนต์กลุ่มอีโคคาร์ แต่เพิ่มความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้วยไฟหน้าแบบเลดทรงรีที่ให้แสงสว่างชัดเจนและประหยัดพลังงานกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมลายตาข่ายเพิ่มความโฉบเฉี่ยว กันชนหน้าและหลังออกแบบให้เข้ารูปกับตัวรถโดยเน้นความเรียบง่ายแต่ดูน่ารักน่าใช้ ตัวถังมีขนาดเล็กเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและสามารถจอดได้ง่ายแม้ในพื้นที่แคบ ตัวรถมีความยาวประมาณ สามจุดสี่ เมตร ความกว้าง หนึ่งจุดสี่แปด เมตร และความสูง หนึ่งจุดห้า เมตร น้ำหนักรวมไม่ถึง แปดร้อย กิโลกรัม ทำให้ Suzuki Alto สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในรถที่ขับเคลื่อนได้อย่างคล่องตัวมากที่สุดในกลุ่มเดียวกัน ล้ออัลลอยขนาด สิบสี่ นิ้วให้ความมั่นคงในการขับขี่พร้อมยางประหยัดพลังงานที่ออกแบบมาเฉพาะเพื่อให้ลดแรงเสียดทานบนถนน เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร จะพบกับการจัดวางพื้นที่อย่างชาญฉลาด แม้ว่าจะเป็นรถขนาดเล็กแต่กลับให้ความรู้สึกโปร่งโล่ง พื้นที่วางขาด้านหน้ากว้างพอสมควร เบาะนั่งรองรับสรีระได้ดี มีวัสดุผ้าคุณภาพที่ระบายอากาศได้ดี พร้อมพนักพิงศีรษะที่สามารถปรับระดับได้ ภายในมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วรองรับการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ให้การใช้งานสมาร์ทโฟนสะดวกขึ้น ระบบเครื่องเสียงสี่ลำโพงให้คุณภาพเสียงที่เหมาะสมกับการฟังเพลงในเมือง ระบบปรับอากาศเป็นแบบแมนนวลแต่ให้ความเย็นได้รวดเร็ว ช่องเก็บของมีให้หอลายจุดทั้งคอนโซลกลาง ช่องประตูและด้านหลังเบาะหน้าพวงมาลัยเป็นแบบยูรีเทนสามก้านพร้อมสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง และเบาะนั่งหลังสามารถพับแยกแบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ในด้านสมรรถนะ Suzuki Alto สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หกร้อยหกสิบ ซีซี แบบ สาม สูบที่ให้กำลังประมาณ สี่สิบแปด แรงม้าและแรงบิด ห้าสิบแปด นิวตันเมตร ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางระยะสั้น ระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ให้ความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน สำหรับอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง Alto สองพันยี่สิบหก ทำได้ดีเยี่ยมโดยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือเป็นหนึ่งในรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในตลาด จุดเด่นอีกอย่างคือค่าบำรุงรักษาต่ำ และค่าใช้จ่ายรวมของเจ้าของรถในระยะยาวน้อยกว่ารถประเภทอื่น ในบางรุ่นย่อยของ Suzuki Alto สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมระบบ Mild Hybrid โดยมีมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กเข้ามาช่วยเสริมแรงเวลาเร่งแซง ลดการใช้เชื้อเพลิงในช่วงการขับขี่ในเมือง และช่วยในการสตาร์ทรถให้เร็วขึ้น ด้านความปลอดภัย Suzuki Alto สองพันยี่สิบหก มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัย และกล้องมองหลังที่ติดตั้งในรุ่นสูงสุด Suzuki ยังใส่ระบบออโต้เบรกที่ช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางด้านหน้าในความเร็วต่ำ ซึ่งเป็นออปชันที่น่าสนใจมากสำหรับรถในกลุ่มนี้ โครงสร้างตัวถังยังออกแบบให้ดูดซับแรงกระแทกได้ดีตามมาตรฐานความปลอดภัยของญี่ปุ่น อีกหนึ่งความน่าสนใจคือระบบ Idle Stop ที่ช่วยดับเครื่องยนต์อัตโนมัติขณะรถหยุดนิ่ง เช่นจอดติดไฟแดงซึ่งช่วยลดการปล่อยไอเสียและประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น ด้านการขับขี่ Suzuki Alto สองพันยี่สิบหก ตอบสนองได้ดีในการใช้งานในเมือง พวงมาลัยเบาแต่แม่นยำระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ torsion beam ให้ความนุ่มนวลในการขับผ่านถนนขรุขระ แม้จะไม่ได้เน้นความแรงแต่ถือว่าเพียงพอสำหรับความต้องการใช้งานจริง เสียงรบกวนจากภายนอกถูกควบคุมได้ดีขึ้นในรุ่นนี้ โดยมีการเสริมฉนวนกันเสียงในจุดสำคัญทำให้ภายในห้องโดยสารเงียบขึ้นกว่าเดิม ในรุ่นสูงสุดยังเพิ่มวัสดุดูดซับเสียงรอบห้องโดยสารอีกด้วย ด้านราคาคาดการณ์ของ Suzuki Alto สองพันยี่สิบหก จะเริ่มต้นประมาณ สามแสนแปดหมื่น บาทไปจนถึง สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทในรุ่นสูงสุด ซึ่งถือว่าเหมาะสมมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งในด้านเทคโนโลยี ความประหยัดและอุปกรณ์ความปลอดภัยที่จัดเต็ม Suzuki Alto สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองโดยเฉพาะ เหมาะกับผู้ใช้ที่ต้องการรถยนต์ขนาดเล็ก ราคาไม่แพงขับขี่ง่ายประหยัดน้ำมันและมีความปลอดภัยที่เพียงพอ หากคุณเป็นนักศึกษาจบใหม่พนักงานออฟฟิศมือใหม่ หรือครอบครัวเล็กๆที่ต้องการรถคันแรกที่ใช้งานได้จริง Suzuki Alto สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ด้วยขนาดที่เหมาะสมราคาที่เข้าถึงง่าย และประหยัดพลังงานในระยะยาว สำหรับใครที่กำลังมองหารถเล็กรุ่นใหม่ที่ครบเครื่องทั้งด้านดีไซน์ การใช้งานสมรรถนะและราคา Suzuki Alto สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมรีวิวนี้จากช่อง Auto Adventure สิบสอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา